ปัญญามาอยู่เหรอ
เฮ้ย พอแล้ว โอ้ย ปากจะแลบอยู่แล้ว สวิงสวายสวาย เอางี้เอาแต่เสียงไม่เอาเครื่องดนตรี3 4ดีมาก ดีมากดังอีกเอ้า เอาเครื่องดนตรีไปเก็บไป มันไม่ได้อะมันไม่เนียน เสียงดีมาก
บ้าแล้ว ดนตรีคลาสสิก ไปเป่าทะลึ่งตึงตังได้ไง นี่ท่านชายจะกลับมาจะเป่าแบบนี้นะ เดี๋ยวท่านชายโมโหเอาไปไล่ออกจากบ้านนี่
นี่ลุง
ได้ยินเสียงใครเป่าเนี่ยเป่าไม่ได้เป็นสับปะรดเลย ฮะเรียนดนตรีมาเปล่าเนี่ยเป่าบ้าบอคอแตกอะไรเป่าเงี้ยเป่าให้พี่ตั๊กเมื่อกี้เนี่ย
ว่า
ผมจะถีบไม่ได้ใครเป่าเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เป่าว่าไง
ตั๊กแก่ตั๊กแก่เมื่อกี้เนี่ย ผมโมโหมากเลยพี่ตั๊กมันเป่าอะไรของมันเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นเราเป่าจะเป่าว่าไง
ตั๊กมิสยูนิเวิร์ส มานี่เอาทำเป็นมานี่นี่เป่าแล้วไม่ได้เรื่องเลย
นี่ ลุงเขื่องเป็นเหรอลุงเขื่อง
เอาทางเป่าไปไหนเนี่ย
นี่
ฮะ
แหม
อะไรนะ กลับหัว พี่เป็นกระสือเหรอ
ลักษณะจะนอนมาเต็มที่ เล่นทุกเม็ด
วันนี้นอนเต็มที่เลยคนอังคารที่แล้วนอนไม่ค่อยเต็มที่
หมด
งานเยอะใช่เพิ่งปิดกล้องวงคำเหลาไปด้วย
โอ้หนังดีไหมครับ
ไปดูสิ
อาทิตย์หน้า
นี่ถามนางเอกเขาสิเนี่ย
อ๋อคุณตั๊กแตนเนี่ยนะ
จักรจันทร์ คุณจักรจันทร์
ผมชอบมาก
เดี๋ยวภาคสองขอดูผมจะมี love scene จะจูบให้ลิ้นกระจายเลย ภาคแรกเกรงใจเมีย
อ๋อ เก่งอ๋อเมียไปคุมด้วยเหรอ
เมียไปคุมด้วย
โอ้เป็นคนรักครอบครัวเนาะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องครอบครัวไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากเลย
ครอบครัวอันดับแรก
ครอบครัวต้องมาที่หนึ่งครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรฝั่งนี้น่าถีบมาก ดูนี่
อ้าว
โดเรมี
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเกือบหลายปี
หายยัง
อะไรนะ
หายหรือยัง
ไม่หาย
หมายถึงอะไรเนี่ย
ดนตรี
อ๋อนึกว่าเกลื่อน
ไอ้นี่
ชอบนะ
คนกำลังจะเป่า
สะดุ้งด้วยช็อตด้วย
อย่าบอกแล้วอย่าให้นอนเต็มที่
โอ้
เดี๋ยวตัวหลังตายเป็นกระเบื้อง
ตายเป็นกระเบื้องด้วย อ้าวทางของเขาแล้ว
นี่
อันนี้
โดเรมีซอลลาซีโดลา
ยังไม่ได้ปรับเป็นเพลง
อันนี้ธรรมดา
นี่นักเครื่อง
วันนี้ผมจะมารับ
ไม่ต้องไป
โธ่ผมก็เป็นคนสวนแต่ผมก็รักท่านชายเพชรราวุธนะครับ
ไม่ได้ดูแต่งตัวได้ไหมรองเท้าเนี่ยมันไง คนสวนอยู่ในสวนอยู่ในบ้าน
รองเท้านี่ผมซื้อมา ไกลนะสูงด้วยนะ
ที่ไหน
ช่างมันเถอะผมนึกไม่ออก ผมว่าจะเล่นอะไรผมไม่รู้เลยเมื่อกี้เนี่ย
ดาวเทียม
อะไรนะ
ดาวเทียมเปล่า
ดาวเทียมเหรอ
เออ
เอาใหม่ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับเอ๊ะอย่าทำรองเท้าผมนะ
ทำไมอ่ะ
ผมซื้อมาไกลนะสูงด้วยนะ
รองเท้าพวกนี้นะ
ใช่
จากไหนอ่ะ
ดาวเทียม ผมบอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้ว บอกคุณแล้วไง
ก็อยากเล่นน่ะ
ผมบอกคุณแล้ว ที่จริง ถ้าปล่อยให้มันผ่านไปก็จบไปแล้ว ทุกอย่างดีหมดแล้ว เสียเลยดาวเทียมเสียเลย
ลบเหลือหมดเลยไปนู่นไปนู่น
โอ้ย